คนไทยคนแรกค่ะ ต้องบอกว่าพระเอกซุปตาร์ร่วมงานแบรนด์ดัง พร้อมพูดคุยกับนักปรุงน้ำหอมระดับโลกกันเลย วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามพระเอกสุดหล่อมากความสามารถอย่างหมากปริญนะคะ ร่วมถ่ายภาพพูดคุยกันกับโอลิเวีย ซึ่งเป็นนักปรุงน้ำหอมคนสำคัญของ Chanel Beauty เกี่ยวกับต้นกำเนิดของดอกเมโลส ที่เมืองกาสอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสนั่นเอง ก่อนจะกลายมาเป็นน้ำหอม Chanel อยู่ในอันดับที่โด่งดังของโลกและได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ในก่อนหน้านี้นั้นของหมากปริญก็บินลัดฟ้าไปที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ และก็ความพิเศษครั้งนี้คือหมากเป็นซุปตาจากเมืองไทยคนแรกและคนเดียวในฐานะ Face of the House ของแบรนด์ Chanel อีกด้วยค่ะ ไม่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะ เป็นพระเอกที่สุดยอดมากความสามารถจริงๆ ชื่นชมเลยค่ะ